อ่ะรับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องชาว YouTube ครับ งานโคกหนองนาครับ งานนี้ บอกว่าทำอยู่ที่นี่ จักเดือนแล้ว
ครึ่งเดือนแล้วครับ
ครึ่งเดือน
<laughs>
<laughs> ครึ่งเดือนได้จักหลุมวะ
ครึ่งเดือน
เดือนวะ
ก็ได้หลุมหนึ่ง
คนขับสามคนแล้ว
อันนี้ สาเหตุที่มันไม่ไปไหนมาไหน เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้ <laughs> นี่ป่ะห้อยเขาเจ้าซักลักไว้ให้ป่ะเนี่ย
แม่งครับเนี่ยนะ
แม่นครับ นี่ละดักแนวมันน่ะ
โอ้ยเขาขุดไปตามแนวนี้เลย
แม่น
แม่นครับ
ตามลักนี้เลย
งอซ้ายงอขวาไปตาม
โอ
คิดว่าอา
้
จจะเป็นรูปหัวใจครับเดี๋ยว
จะเป็นรูปยังกับหูเดี๋ยว
แม่งเบี้ยหลุมตัวนี้เป็นแม่งกระเบื้อเนี่ย
โอ้ย
เป็นแม่ง
ใช่รูปหัวใจอยู่ตัวนี้
เป็นปีกผีเสื้อป่ะ
แมนครับ
ซื้อนี่มานี่
แมน
เนี่ยรักหัวแดงๆนี่แหละ
โอ้ มานี่มานี่ มานี่ งอแงกไปหันงอแงกไปหัน แงกไปหัน แงกไปพุ่น หัน ขึ้นมาหัน ไปหันโอ้โห มันหลายงอแท้เนาะ มันหลายงอแท้เนาะเนาะ บัดที่นี่ เขาว่ามันอ่านคิวดินยากเขาเลยเฮ็ดจังไดก่อนซุมื้อนี่
วัดผู้สา
ฮะ
วัดผู้สาอย่างเดียว
เอา ดินถึง
เขาสิวัดคูสาเฮา
แมนครับ
อันดินที่ขุดขึ้นแม่นบ่
แมน
มันได้สูงได้ใหญ่ปานใด เขาสิวัดเอาตรงนั้น
แมน
เขาบ่วัดเอาในสาแล้ว
เขาบอกว่าเราในสายแล้วครับเด็ก
<laughs>
หัวใจเห็นนี่แหละครับเด็ก
เออ นี่ก็เป็นมิติใหม่ครับที่ผมก็เพิ่งได้เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> ที่เคยได้ยินครับ
ไปยาวเห็นน้ำเนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ซุปเปอร์ยาวบ่ครับ
ฮะ
เอาจังหาลูกบ่
มันสิได้ลองน้ำกันตัว
บอก
มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้มันก็สิได้เฮ็ดคือกันตัว
เดี๋ยวจะบอกเราแกโทรมาหาโทรไปหาเอามาโคกหนองนาน้ำกัน
กันอีกบ่อนึง
มันหลายบอยเลยครับอยู่ครับ
โอ้ นี่ครับ มันคือมิติใหม่ครับของการวัดคิวดินครับพี่น้อง <laughs> มิติใหม่ของการวัดคิวดินครับซึ่งมัน หาดูได้ยากครับพี่น้อง <laughs> วัดแบบเข้าไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันวัดยากครับ มันวัดยากมัน โค้งมีโค้งมีงอมีอะไรต่อมีอะไรเยอะครับมีซอกมีซอยเยอะ เขาก็เลยวัดตรงนี้ครับเนี่ย วัดคันคูครับที่เราขุดขึ้นมานี่ครับ เนี่ย เราต้องทำความสูงให้ได้พอดีกันครับผม ให้ได้พอดีกัน แล้วก็ความกว้างให้ได้พอดีกันครับ จะได้วัดง่ายๆครับ ความสูงของคันคู1 เมตร ความกว้าง 5 เมตร ก็คิดกันไปครับผม เป็นตารางคิวออกมาครับ ก็คิดเงินออกมาครับ คิดไม่ใช่คิดเงินครับ คิดงานครับผม คิดงานออกมาครับ ให้ได้ปริมาณนี่ครับ แกก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ เสี่ยในครับ ในน้อยครับ ปกติรถของแกเป็นอีโมครับผมพีโมสมิตโม F5 ครับผม นี่มาขับซานี่ครับ เดี๋ยวจะถามแกว่าความแตกต่างมันต่างกันเยอะไหมนะครับ รุ่นนี้ความเร็วถือว่าเร็วครับ SY 215 Super ACE ครับ เป็นเครื่อง common rail 4 สูบนะครับ 4M50 158 แรงม้าครับ อันนี้เพิ่งออกมาครับ ขุดไปตามแนวครับ เห็นบอกว่าขุดอยู่นี่มาหลายวันแล้วครับ ก็คือโชเฟอร์ติดธุระครับติดงานครับช่วงนี้ ทั้งฝนด้วยทั้งอะไรด้วยครับ ข้างล่างก็เป็นหินครับ เป็นรถรุ่นที่ ปั๊มใหญ่ครับผมแต่เครื่อง เล็กครับผมรุ่นนี้ แต่ว่าการทำงานก็ balance ดีครับ โอเค โอ้ ข้างล่างเป็นหินครับ แถวนี้น่าจะเป็นเหมือนกันหมดนะ ฮะ แขวงานแรกเลยป่ะ รถแบ็คโฮนี่ครับ ที่เขาบอกสเปคบอกว่า กี่รอบต่อนาทีต่อนาทีนี่ครับ บางอย่างแคทอย่างนี้ก็ ปฏิบัติการสูงสุดอยู่ที่ 1,600 รอบนะครับ 1,650 นะครับ 1,650 นั่นคือหมายถึงว่า คันเร่งนะครับผมคันเร่งที่เร่งได้สูงสุดนะครับ ที่เขาตั้งมาจากโรงงานครับ เร่งได้แค่นั้นครับแต่ถามว่า ความสามารถของเครื่องยนต์เนี่ยมันเร่งได้แค่นั้นเหรอ มันไม่ใช่ครับผมเครื่องมันเร่งได้มากกว่านั้นนะครับแต่ว่า รอบเครื่องกับปั๊มนะครับที่เขาจูนมาจากโรงงานเขาจูนมาให้ประมาณนั้นครับ เขาให้มาประมาณนั้นครับผมซึ่งมันจะดีอยู่ตรง ที่ว่าเอา จูดากแล้ว ลมปะไหนกับว่าข้าดอกขี้หินแก่นปะเนี่ย <laughs> ความสามารถของเครื่องยนต์เนี่ยมันได้เยอะนะครับมันเร่งได้เยอะ ทุกค่ายแหละ แต่ความที่ว่าที่เขาตั้งมานะครับเพื่อให้รถ มัน safe ครับผม safe แล้วก็ได้ความเร็วครับ ให้ความเร็วสูงสุดของการทำงานมันอยู่ที่ประมาณนี้ครับ อย่างรุ่นนี้ครับ รอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 รอบอย่างนี้ครับผม 2,050 รอบเนี่ย ไม่ใช่ว่า มันจะเร่งเบาๆทำงานไม่ได้นะครับ เราก็เร่ง จากเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ แต่ว่ารอบเครื่องนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทขึ้นนะครับ มันจะรอบแค่1ครับ1แต่เวลาที่เราทำงานจริง เวลาที่เราทำงานมันจะขึ้นไปประมาณ5ครับ ขั้นต่ำ ประมาณ5ครับ ประมาณ5แล้ว 6 7อย่างนี้ก็ ถ้า6นี่ก็ 1,400 ครับผม 1,400 ถ้าเร่งไปถึงเลข6เลข7นะครับ 1,400ถ้าเร่งไปถึง8นะครับ8ก็8นี่ก็ถ้าเป็นอย่างรถผมนะครับ ถ้าเร่งไปที่เลข8นี่ มันจะประมาณ 1,600 ครับ ถ้าเลข9เนี่ยก็คือ 1,800 ครับผม ถ้าเลข9เอ้ยพันเลข9 1,700ครับผมเลข10ค่อย1,800ครับ เร่งไปที่เลข10เนี่ยประมาณ 1,800 ครับ ถ้าเร่งที่เลข11นะครับ มันถึงจะถึง 2,000 รอบนะครับผม 2,000 ประมาณ 2,050 รอบนะครับ ซึ่ง มันทำงานไม่ดีครับผมถ้าเร่งไปถึง รอบ 2,000 นะครับ มันเอาไม่ทันครับมันจะเร็วไปมันจะเร็วแบบ เร็วแบบเอาบ่ทันพี่น้อง เร่งเลข10พอดีครับเคยเร่งงาน เลข10นะครับ พูดสู่ฟังกันครับพี่น้อง หลายๆคนเขาคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ถ่ายยี่ห้อ ไม่ถ่ายยี่ห้ออื่นบ้างนะครับ มันเจอรุ่นไหนก็ถ่ายรุ่นนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> เห็นรุ่นไหนก็ถ่ายรุ่นนั้นเลยครับ ทุกวันนี้ที่บ้านเรา นะครับที่บ้านผมมันก็มีอยู่หลายรุ่นนะ แต่ว่าแคทนี่ครับแคทจะเห็นบ่อยกับซานี่นะครับซานี่กับแคทจะเห็นเยอะนะครับ โกเบนี่ก็จะเห็นแต่เป็นรุ่น8นะที่เป็น SM นี่ครับที่เป็น SM เป็นรุ่นใหม่นี่ ก็ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเจอครับไม่ค่อยเจอครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ เอาเป็นไงเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนครับ คนที่เคยขับซูมิโตโมมานะครับ F6 เป็นยังไงบ้าง เป็นไงลูกพี่ เป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไงความรู้สึกมัน
ความรู้สึก คนทนกับเบาเลยนิ่ม
ฮะ มันเบาโพดมั้ง
เบาโพดต่างกับพวกไอ้โกเบนั่นแหละต่างกันเลย
<laughs> ถ้า อัน F6 F5 เจ้า มันแข็งกว่านี้บ่
แข็งกว่านี้ครับ
control มันสิแข็งกว่านี้อยู่บ่
แข็งกว่านี้ครับ แข็งกว่านี้แล้วก็ไปน้ำมือครับ
ฮะ
แข็งกว่านี้แล้วก็ไปตามความคิดเขาเลยนะ อันนี้กันผู้ใดบ่เคยขับคือสะดุดเลย ครับ
ว่ามันกระดกง่ายเนาะ
แม่นครับ
มันเบาแห้ง
แต่อันนี้ผมก็เคยขับดูผมก็เลย บ่ปานใด บัดสะดุดบุราบัดเฮาสิแต่งสโลปหมดแล้ว ครับ
<laughs>
แต่เวลาดึงมานี่มันรู้สึกว่า มันฮอดช่วงนี้น่ะมันมาหยุด ช่วงนั้น
จะจึง
จึงแล้วมันบ่คือยังบ่มีแรงกดเข้า เพราะว่าต้องไปตั้ง เจ้า
<laughs> อ่ะ นี่เป็นความรู้สึกครับในการขับ เอา ตัว รุ่นนี้ก็ ไม่รู้ว่าการตั้งค่าที่จากโรงงานเนี่ย เห็นช่างใหญ่นะครับแกบอกว่ารุ่นนี้เขาจะตั้งมาจากโรงงานอยู่ที่344ครับ344บาร์ครับ up level ให้ขึ้นเป็นสัก360นะครับน่าจะพอดีครับคันนี้ รุ่นนี้เนี่ย360นะครับพอดีเลย น่าจะ ขุดมาเนี่ยวืดตึกเลยแหละพี่น้อง คือกี่หินนี่ ตึงว่านี่นะครับ แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าขึ้นเป็น350เนี่ยไม่เป็นไรหรอก360เนี่ยครับ คงยังไม่ถึงกับว่า รุนแรงเกินนะครับ แบรนด์ซานี่ครับเป็นแบรนด์ที่ คือเขาจะให้ชั่วโมง PM มาสูงกว่าทุกค่ายนะครับใน ทุกค่ายครับทุกค่ายเลยก็ว่าได้นะครับตอนที่เปิดตลาดใหม่นะครับตอนที่รุ่นนี้ออกมาเนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีใครนะครับกล้าให้ชั่วโมง PM ถึง 8,000 ชั่วโมงนะครับ พอมาถึงซานี่นะครับตัวนี้ก็เขาจะให้ชั่วโมง PM มาสูงนะครับ นั่นก็เป็นไปได้นะครับที่อันนี้ผมพูด ความเข้าใจของผมนะครับความเข้าใจของผมนะครับความเข้าใจของผมนะ ผมว่าเขาน่าจะป้องกันนะครับ ป้องกันไม่ให้รถนี่มันแรงเกินครับ มันอัดงานแรงเกินนะครับ ก็เลยตั้งสเปคมาให้แค่นี้ก่อนนะครับ พุ้นละบัดพี่น้อง เบิดงวดเบิด PM หมดแล้วครับ จั่งค่อยสิปล่อยให้เฮาแฮงครับ กับพอดีครับ กับรถเฮาฮ้างพอดี <laughs> ก็เลยบ่แฮงจักเทื่อครับ แต่ว่าไม่แรงก็มันก็ได้นะพี่น้อง มันก็ขุดได้นะ ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ ก็ขุดได้นะ แข็งก็สู้ได้นะ
เอาบักจกเด้อ
อันนี้ดูการซิกแซกของเขาครับนี่ ซุปเปอร์แจ็คบอกว่าให้เอาจอบมาขุดเอาครับตรงนี้ <laughs> หน่อยโพดดิ
แต่บุ้งเจียไก่เอาเนาะ จกคนแล้ว
บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง
เวลาขุดนี่ต้องย่างมาฝั่งนี้บ่ จึกลงนี่แล้วถอยรถมาพี้เด้ จึก
ไอ้ได้เหลี่ยมมัน
ไอ้ได้เหลี่ยมมัน
เฮ้ย สู้บักจกบ่ได้ดอก
จิกลงนี่ปั๊บ ขุดออกมา ย่างรถมาพี้ จิก <laughs> เสือสิได้มุม โอ้ ปานนั้นดอกเนาะ ย่างมานำบัดนี้
เฮ็ดมารวดเดียวเลย หน่อยๆ
เนาะ
บุ้งกี๋ถุยเอาโลดแล้วซื่อนี่ ถุยใส่กันโลด
อยู่ในใจเสมอนี่แหละ
โอ้ อยู่ในใจเสมอ
มันมางานอยู่เป็นหยัง
เออ
เออ
สิแม่นเขาถามว่าอยู่ไสนี่ วันนี้เนาะ ว่าเนาะ <laughs> เอ้ย ซุปเปอร์แจ็คไม่ธรรมดาครับ ซุปเปอร์แจ็คเนี่ย
ไม่ธรรมดาเชียว
อยู่พรรคใดก่อ อยู่พรรคใดก่อ อันวันที่สิมานี่
พรรคศาลาริมทาง
ศาลาริมทาง โอ้
พรรคเพื่อเธอ
พรรค <laughs> มีทั้งพรรคเพื่อเธอพร้อม
พรรครีสอร์ทตา